โอเคค่ะก็หลังจากรู้ตัวว่าแบบเราต้องสอบ IELTS อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รีบหาที่เรียน ก็ดูดูหลายที่มากๆดูไปตามสถาบันต่างๆแล้วก็สอบถามรายละเอียดจากโบรชัวร์ดูเปรียบเทียบราคาดู location อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อ่านรีวิวจากในเน็ตใน Facebook สุดท้ายก็เลยตัดสินใจมาเรียนที่นี่เพราะว่า feedback ค่อนข้างดีแล้วก็ด้วยราคาที่ค่อนข้างโอเคแล้วก็การันตีคะแนนด้วยก็เลยตัดสินใจมาเรียน พอมาเรียนจริงๆก็รู้สึกว่าได้ความรู้เยอะมากจากแบบความรู้เราตอนแรกที่ค่อนข้างจะเป็น Basic English ที่แบบเอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันก็เราก็รู้สึกว่าเราได้ academic skill เพิ่มมาค่อนข้างเยอะจากที่อาจารย์สอนนะคะไม่ว่าจะเป็น listening อย่างเงี้ยเราก็ได้ทำข้อสอบเยอะมากเวลาเรียนทำให้แบบเรารู้ว่าข้อสอบมันเป็นยังไงเทคนิคการทำข้อสอบคืออะไร แล้วก็อย่าง part speaking ก็คือจะได้คุยกับอาจารย์เยอะมากก็คือแบบก็จะพูดจนเหนื่อยเลยเวลาเวลาเรียน speaking ทีหนึ่ง แล้วก็อย่าง part writing ก็คือมีเทคนิคดีๆเยอะมากแบบไม่ว่าจะเป็นคำที่ทำให้ภาษาอังกฤษเราดู academic มากขึ้นหรือว่าดูสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากเรียนเสร็จก็ ก็ไปทบทวนก่อนสอบสักพักหนึ่งก็จะมีการทำ writing ส่งให้อาจารย์อาจารย์ก็จะตอบกลับมาเร็วมากแล้วก็ให้ feedback ที่ค่อนข้างละเอียดทำให้เรารู้ว่าจุดบกพร่องเราคืออะไรทำให้เราแบบปรับปรุง skill เราก่อนเข้าสอบจริง แล้วก็ชีตชีตของทางของทางสถาบันคือดีมากๆเพราะว่าเนื้อหาครบถ้วนเทคนิคเยอะแล้วก็ให้ให้ อธิบายเข้าใจด้วยภาษาที่ง่ายๆอะค่ะทำให้เวลาพอถึงวันสอบจริงเนี่ยเราสามารถทำข้อสอบได้โดยที่เราแบบไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่เพราะว่ารู้สึกว่าแบบค่อนข้างพร้อมแล้วจากการเตรียมตัวผ่านแบบทั้งการเรียนกับทางสถาบันแล้วก็ชีทที่ทางสถาบันให้เรามาก็ดีมากๆค่ะรู้สึกประทับใจค่ะ